สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านวรรณสาขาสองนะครับวันนี้จะมาช้อปปิ้งนะครับจะบอกว่าของที่เนี่ยเยอะมากแล้วก็ราคาดีมากคนระยองเขาจะรู้กันนะครับมาถึงก็ต้องมาเลือกรถเข็นกันก่อนเลยนะครับนี่ เลือกให้ดีนะครับของเขาก็มีเพียบภาพมากมายหลากหลายเลยนะครับเนี่ย ร้านวรรณที่นี่จะเป็นของขายราคาส่งนะครับแล้วก็ของถูกด้วยมาเลือกซื้อมาเลือกชมมาเลือกดูกันได้เลยนะครับของเขามีมากมายเลยนี่นะครับมาถึงบูธแลคตาซอยนะครับสิ่งที่เราต้องการเลยนะครับนี่ จัดไปเลยครับสองแพ็คช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับราคาพิเศษนะครับ Local Low Cost เปิดเทอมใหม่หัวใจว่าวุ่นนะครับจากแพ็คละหกสิบห้าบาทตอนนี้เหลือเพียงแค่แพ็คละสี่สิบเก้าบาทนะครับโปรโมชั่นเขาจัดวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับไม่มาจัดวันนี้แล้วจะมาจัดวันไหนนะครับของดีมีประโยชน์หาซื้อง่ายทานก็อร่อยนะครับมาจัดกันได้เลยนะครับที่ร้านวรรณได้ทุกสาขาเลยนะครับ อยากจะบอกว่าร้านวรรณเนี่ยโคตรดีโคตรเด็ดโคตรแจ๋วโคตรคุ้มค่ามาช็อปกันได้นะครับที่ร้านวรรณและที่สำคัญแลคตาซอยเขาจัดโปรโมชั่นอย่าลืมมาช็อปกันนะครับฝากติดตามช่องและช่องกระเพาะครากด้วยนะครับแล้วเราจะพาไปโคตรดีโคตรเด็ดโคตรแจ๋วโคตรอร่อยที่ไหนติดตามชมกันนะครับ